ลูกอาร์ต ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะนี่ก็สามสิบปีนะ ลูกอาร์ตน่ะยังไม่ตื่นอีกแล้วเนี่ย
ไอ้อาร์ตข้างหน้าแกมีหลุมหยุดก่อนก่อนไอ้อาร์ตข้างหน้ามีหลุมไอ้อาร์ต
ลูกอาร์ต เฮ้ย แกเล่นเบาๆเว้ย
โอ้โหพ่อเขาจะมาโวยวายใส่หนูเนี่ยพ่อโวยวายไปอาร์ตก็ไม่ตื่นหรอกไปร้องไห้ครวญครางนั่นแหละเฮ้ยรำคาญโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวแก ต้องดูแลลูกอาร์ตแทนฉันเว้ย เพราะฉันน่ะจะไปต่างจังหวัดหลายวัน
เอ้าทำไมหนูต้องดูแลมันด้วยอ่ะ
แกต้องดูแลดิถ้าแกไม่ดูแลนะลูกอาร์ตตายขึ้นมาทำไง
โอ้โหพ่อพ่อเห็นไหมนอนเป็นผักอย่างเงี้ยไม่ตายก็เหมือนตายนั่นแหละ ไม่เอาอะไม่ดูแล
แกไม่ดูแลใช่ไหม ถ้าลูกอาร์ตตายนะมรดกทั้งหมดอะฉันจะยกให้วัดหมดเลยเว้ย
เอ้า
อุ้ยและแก ก็จะไม่มีเงินค่าขนม ไม่มีเงินซื้อของเล่นเว้ย
ก็ได้กับพ่อ แล้วหนูทำไงบ้างอะ
เรามาเริ่มที่กิจวัตรประจำวันตอนเช้าเว้ย แน่แปรงฟัน เดี๋ยวฉันทำให้ดูใส่ยาสีฟันเข้าไปนี่
อืม
นี่แล้วก็แปรง เนี่ยแปรงให้สะอาดเข้าใจไหม
ครับพ่อ
นี่ เอาแกลองทำดู
โอ้ยทำไมผมต้องลำบากมาดูแลอาร์ตนั่นเนี่ยอืมอย่างนี้เหรอพ่อ
เอ้ยแปรงทางซ้ายนี่แปรงทาง
ทาง ทางซ้ายเหรอ
ทางขวาด้วย
ก็ขวา
เฮ้ยมันไม่ถูกเว้ย
เอ้า
นี่เดี๋ยวฉันแปรงให้ดู
อืม ใจเย็น
นี่ทางซ้ายเนี่ยอืม เนี่ยทางขวาเนี่ย
อืม
เห็นไหมนี่ตรงกลางเนี่ย
อืม
นี่แต่แปรงดูอืม
อ่ะเอ๊ะทางขวา ทางซ้ายใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่เออ
เออเอาไงต่อ
เออแปรงให้มันสะอาดแปรงลิ้นด้วยแปรงลิ้นด้วย
ลิ้นเหรอลิ้น
เออ
เออ
นี่การแปรงฟันที่ถูกวิธี
ได้ยังอ่ะ
เฮ้ยได้ลูกเอาบนปาก นี่
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
หืม
อืม
บนปากเลยลูก
มาครับพ่อ อืม
โอ้ยเด็กเว้น
อืมได้ไหมพ่อ
ได้ได้
เออแล้วมันจะบ้วนยังไงอ่ะ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวมันก็น้ำมันออกเองต่อไปอ่ะเราก็มาล้างหน้าไว้ลูก
โอเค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 
นี่ ลูกอาร์ตอาบน้ำไม่ได้เราต้องล้างหน้าให้อย่างนี้นะลูก
เออ
อ่ะแกลองทำดู
ครับพ่อ เฮ้ยมันไม่ค่อยสะอาดเลยเหรอพ่อ อย่างนี้สะอาดอย่างนี้สะอาด
เออ ต่อไปทาแป้งจะได้หอมๆลูก นี่ ทาเข้าไปทาเข้าไป เห็นไหมขาวใสเลย
โอ้
แกลองทำดู
โอ้ได้พ่อ ทาหน้าอย่างเดียวมันไม่สนุกกับพ่อทาตัวด้วย
โอ้ยเด็กเว้น เออจะได้หอมหอม
หอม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 
ตื่นขึ้นมาจะได้ไม่เหม็นนะลูก
เสร็จแล้วใช่ไหมพ่อ
เฮ้ยฉันลืมว่ะ ก่อนทาแป้งอ่ะต้องเช็ดตัวก่อนนี่หว่า
เออบอกพ่อจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเช็ดตัวให้มันก่อน
เออดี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 
นี่ผ้าเช็ดตัวชุบน้ำลูก นี่
อืม
แล้วก็เช็ดไปนะลูกเช็ดแขนนะลูก
อืม เออ
นี่
เออ
นี่ นี่นี่เช็ดให้ทั่วนะลูก
เออครับพ่อ
อืมอ่าแล้วค่อยมาเช็ดหน้านะลูก
พี่น้องชาวไทยบอกได้เลยว่า
โอ้โห
เอาแกลองทำดู
ได้ได้ได้อันนี้ชุบน้ำใช่ไหมพ่อ พ่อเช็ดแขนละหนูก็ต้องเช็ดขาใช่ไหมเช็ดขาเฮ้ยเช็ดเท้า พ่อก็ต้องเช็ดก้นด้วยไหมอ่ะ
เฮ้ยเพื่อความสะอาดไหมเช็ดให้ทั่ว
เออดีดีดีเช็ดก้นใช่ไหมพ่อ
เมื่อกี้กูเห็นอะไรกูเห็นตูดใช่ไหม
แล้วไงต่อพ่อ
เช็ดหน้าต่อเลยลูก
เช็ดเช็ดหน้า เรียบร้อยแล้วพ่อ
เออดีมากลูกเออเสร็จแล้วสะอาดเลยลูก
นี่ก็เรียบร้อยแล้วดิพ่อ
เฮ้ยยังเว้ย
ฮะ
ต่อไปอ่ะเป็นเวลาอาหารแล้ว นี่ เราจะมีข้าวให้ลูกอาร์ตกิน แต่ลูกอาร์ตอ่ะระบบย่อยอาหารไม่ค่อยดี เราอ่ะจะต้องเคี้ยวให้เขาอืม นี่นะ
เออ
อ่ะ อ่ะลูกอาร์ตกินนะลูก อืม เราต้องเคี้ยวให้เขานะลูก
อื
อืม
ม
เอาแกลองทำดู
เดี๋ยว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 ไส้กรอกอืม อร่อยดีนะพ่อ
เฮ้ยอย่ากินด้วยลูกอาร์ตด้วย
อืมทำทำทำอืมก็อืมอืม
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
อย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
เอาเข้าปากลูกอาร์ตไปด้วย
เดี๋ยวเข้าไปเข้าปากเข้าปากนะโอเค
อืม อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ดีมากลูก
อืม
เฮ้ยต่อไปอ่ะให้ลูกอาร์ตกินน้ำไว้ลูก
ได้ครับพ่อ
เอา แกเลย เฮ้ยไม่ได้เว้ย
ฮะ ฮะ
แกให้แบบนี้ไม่ได้ แกต้องเคี้ยวน้ำให้ละเอียดด้วย
จะบ้าหรือไงโอ้ได้ได้ได้อืมอืมอืม อืม
เฮ้ยดีมากลุงโด
อะไรอ่ะ
ลูกอาร์ตตื่นแล้วลูกอาร์ตตื่นแล้ว
โอ๊ยตื่นอะไรเล่าฉันแค่แกล้งเป็นเจ้าชายนิทราแค่ไม่อยากไปโรงเรียนแค่นั้นเองอ่ะ
ลูกอาร์ตตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเหรอ ดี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 ตื่นแล้วก็ดี
ดีอะไรเล่าไม่ดีเว้ยฉันไม่อยู่แล้วเว้ยไปละเทีย
อาร์ตตื่นแล้ว
อาร์คอาร์ค